มาวันนี้ผมก็มีเมนูหลายคนขอมาเยอะมาก เมนูต้มอึ่งนี่ครับ พอดีว่ามีคนขอมาเยอะมี เอฟ ซี ขอมาเยอะ ก็เลยจัดให้หน่อย นี่ นี่ครับ ต้มอึ่งผมต้มใส่นี่ครับใบมะขามแล้วก็ต้มใส่กะทินะ มาครับทุกคน โอ้ โหมีไข่อยู่นะทุกคน นี่ โอ้ ไข่แต่ไข่ไม่ค่อยเยอะนะ อือหือ อืม นี่ครับทุกคน มากินไปพร้อมกันครับต้มอึ่ง มา อืม โห อืม อร่อยมาก